สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถสวยๆ สภาพเดิมๆ น็อตตัวถังไม่ขยับ แบบพร้อมใช้งานนะคะ ให้ท่านได้เลือกชมกันค่ะ คันนี้ Toyota Vios รถปี สองพันสิบ ตัว E เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ รถสวยเดิมๆเลยนะคะทุกท่าน ตัวถังสวยๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานได้ขับขี่ดีค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน สีสันรอบคันดูดีนะคะ ทั้งคันค่ะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟังนะคะ ภายในสภาพสะอาดสะอ้าน เป็นเบาะกำมะหยี่ คอนโซลดี ไม่มีรอยแตกค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ หน้าหลังสามารถใช้งานได้ปกติทั้งสี่บานค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ ขับขี่ดี ภาษีปี หกแปด เล่มเอกสารมีให้ครบค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โลโดยประมาณค่ะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้ Toyota Vios นะคะ ปี สองพันสิบ ทางด้านผู้ขายต้องการขายเงินสดค่ะ หนึ่งแสนห้าพัน บาท รถอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องการเจรจาต่อรองและนัดดูรถ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะนัดล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้เลือกชมกันเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกับแอดมินได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ